เมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงสตาร์ทอัพซึ่งตอนนี้ติดหูมากๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลยอยากทราบที่มาที่ไปของโครงการสตาร์ทอัพค่ะ
ค่ะ โครงการสตาร์ทอัพนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เอง เราได้เข้าร่วมโครงการสตาร์ทอัพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการสตาร์ทอัพก็เป็นโครงการที่รัฐบาลมีนโยบายปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ค่ะ
และก็มีและวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีเองต้องการพัฒนานะคะวิสาหกิจเริ่มต้นที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นนักรบเศรษฐกิจใหม่นะคะเพราะนั้นในส่วนนี้ก็เลยดำเนินการร่วมกันระหว่างตัวของมหาวิทยาลัย
อืม
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีอุทยานวิทยาศาสตร์
อ๋อค่ะ
นะคะ อยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว
อืม
เราก็เป็นจุดหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเอง ราชภัฏอุตรดิตถ์เอง ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่เราเหมือนเป็น
ค่ะ
ส่วนของมหาวิทยาลัยนำนำเป็นเหมือนอันดับหนึ่งอันดับสองละที่เราเริ่มที่จะทำสตาร์ทอัพ
อืม ค่ะ
นะคะ ณ บัดนี้เราก็จะมีสตาร์ทอัพนะในหลายๆมหาวิทยาลัยจำนวนมากนะคะ
อืม
ค่ะ ในส่วนนี้เองนะคะ เราก็เริ่มในการที่จะส่งเสริมนักศึกษาอย่างชัดเจน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอุทยานวิทยาศาสตร์จะอยู่ในส่วนงานของสำนักงานปลัดนะคะ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการเลขานุการกำกับดูแลอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะคอยที่จะส่งเสริมในการนำงบประมาณ แล้วก็ทำโครงการร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้รับงบประมาณมาสนับสนุน
อืม
และที่สำนักงานส่งเสริมเลขาเลขาธิการอุทยานวิทยาศาสตร์นี้ที่เราเรียกย่อๆว่าสอวนะคะ สอวเราก็เริ่มในการที่จะนำโครงการสตาร์ทอัพเข้ามาสู่ในระบบของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ที่มีอุทยานวิทยาศาสตร์ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีห้องนะคะ
อืม
เป็น เป็นสตาร์ทอัพที่มีส่วนประกอบที่เป็น center พอสมควร มีห้อง co-working space
ค่ะ
สำหรับให้นักศึกษาเข้ามาใช้ประโยชน์ร่วมืกันนะคะ
อ ม
มีทั้งส่วนของ Maker Space เอาไว้สำหรับทำกิจกรรมนะคะซึ่งเราจะมีทั้งมีเครื่อง
ค่ะ
สาม ดี Print มีเครื่อง Laser Cutter นะคะ ซึ่งก็ได้งบประมาณจากของกระทรวงกระทรวงวิทยาศาสตร์โดยสำนักงานปลัดเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะได้งบจากตรงนี้มาให้ทั้งอุปกรณ์ให้ทั้งเครื่องมือต่างๆที่นักศึกษาจะใช้ประโยชน์
อืม อันนี้ใครสามารถเข้ามาใช้บริการได้บ้างอะคะ
ตอนนี้ก็คือส่วนตอนนี้ของเราเองเนี่ยเราให้ทั้งนักศึกษาเอง
ค่ะ
ผู้ประกอบการด้วยนะคะสามารถมาใช้เครื่องมือได้
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาทำสามมิติได้นะคะต้องการสเก็ตภาพอะไรออกมายังไงอย่างอื่นได้
อืม
แล้วเราก็เชื่อมโยงต่อไปอีกกับกับออมสินนะคะธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินก็จะให้ส่วนที่ช่วยสนับสนุน Co-working Space ของเราให้เข้มแข็งมากขึ้น
ค่ะ
เรามีชุดสตูดิโอถ่ายภาพ
อื ม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพของบุคคลหรือถ่ายภาพสินค้าต่างๆ
อ๋อค่ะ
มีโดรนสำหรับถ่ายภาพ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็มีส่วนอื่นๆนะคะ
อืม
ตัวตัดสติกเกอร์ ออกแบบสติกเกอร์ ตัดสติกเกอร์ได้ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ส่งเสริม และนอกจากนี้ตัวอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เอง เราก็ยังมีห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
ที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำนะคะ ในระดับต้นพร้อมกับอาจารย์ ก่อนที่อาจารย์จะเอางานวิจัยไปให้นักศึกษาที่ที่สนใจที่จะเป็นสตาร์ทอัพไปไปทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ
เราก็จะมีส่วนต้นในการสนับสนุนตรงนี้
อื ม
ซึ่งงบประมาณจริงๆหลักๆก็ต้องมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ และนอกจากนั้นเราก็ได้เข้าร่วมแข่งขันโครงการสตาร์ทอัพนะจริงจังปี ห้าเก้า โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเราอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงาน เอ็น เอ นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคนให้งบสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาในการแข่งขันในการส่งเสริมนักศึกษาในการให้อาจารย์ที่ปรึกษามาช่วยหรือคนภายนอกผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนักศึกษานะคะตรงนี้เราก็ทำทุกทุกทุกขั้นตอนนะคะ
อืม
แล้วก็จะได้งบประมาณมา สาม ปีซ้อนละนะคะในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีสำนักงานสวทนนะคะที่ให้งบประมาณในเรื่องของการทำบูตแคมป์ที่จะเป็นทั้งบูตแคมป์ในเรื่องของหลักสูตร
ค่ะ
แล้วก็เป็นบูตแคมป์ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเริ่มต้นนะคะที่เข้มแข็งขึ้นนะคะอันนี้เราก็จะได้งบประมาณทั้ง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 จากหลายหน่วยงาน
อืม อืม
สวทชเองค่ะ เราก็อาจเราก็จะได้ส่วนในการส่งเสริมนะคะการทำการใช้ประโยชน์ทางด้านทรัพย์สินทางปัญญานะคะร่วมกันนะคะเราก็จะมีหลายๆหน่วยงานของกระทรวงวิทย์ทีเดียวที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เองเราทำความร่วมมือแล้วก็ทำงานร่วมกันค่ะ
อืม ค่ะถามต่อไปจนถึงความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นที่นำโครงการสตาร์ทอัพเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอน
ค่ะ
ท่านผอคิดว่ายังไง
ค่ะในตอนแรกสุดเลยนะคะจริงๆแล้วมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เราก็ต้องยอมรับว่าในตอนแรกที่เราทำนะคะในส่วนของในเรื่องของแผนธุรกิจ
ค่ะ
นะคะเราก็ยังจะไม่ค่อยที่จะลงลึกละเอียดว่าเออแผนธุรกิจ
อืม
Canvas เป็นยังไง Lean Canvas อะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ทางสวทนเองนะคะแล้วก็ เอ็นเอ
อืม
ก็มีการอบรมให้ความรู้กับทั้งอาจารย์ด้วย โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญ expert จากต่างประเทศมา
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อาจารย์ก็เข้าไปเรียนรู้
อืม
อบรมทั้งตัวของอาจารย์ที่จะเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันก็อบรมนักศึกษาไปด้วยในตัว
อืม
จากนั้นมหาวิทยาลัยก็ได้งบในการดำเนินการอบรมความการเป็นผู้ประกอบการนะคะที่ชัดเจนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ได้หลายโครงการนะคะถึงประมาณ ห้า ล้านบาททีเดียวนะคะเราได้มาทั้งหมด
อื ม
เจ็ด หลักสูตรเพราะนั้นเราก็เอาทั้งหมดเนี้ยไปประสานแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการเรียนการสอนของแต่ละคณะนะคะเพราะว่ามหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็มีหน่วยงานมีหลักสูตรในเรื่องการบริหารธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหลายๆหลักสูตรทั้งภาค
อืม
ภาคอินเตอร์แล้วก็ภาคปกติในของเราเองเพราะนั้นเด็กของเราทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการเข้าโครงการ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ทุกคณะนะคะไม่เว้นแต่คณะครุศาสตร์
ม มีทุกๆคณะเลย
ซึ่งได้เข้าค่ะนั่นก็คือเราต้องการให้มหาลัยเป็นมหาลัยแห่งการเป็นผู้ประกอบการหรือที่เราเรียกว่า Entrepreneurial University เราต้องการให้ตัวของมหาลัยเราเองได้เข้าไปนะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันระบบเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ